One, two, three, come on!
Come on, come on.
กินที่หมู มีกุ้ง มีกุ้งแดง
อืม
ก็หมู หมูเขาไม่เหนียวครับแม่
อืม
นุ่มมาก หมู หมูหมักนุ่ม
ไกลๆหน่อย
เดี๋ยว
เป็นไงน้ำซุปรสชาติเป็นไงมั่ง
เอาเลยรสชาติดี นี่ตั้งนานยังร้อนอยู่เลยเนี่ย
เออ ก๋วยเตี๋ยวลุงร้อนมากเลยอะ
ดูดิดูดิควันนะ
เออ
เครื่องยังอยู่ด้านบนอยู่เลยฮะ ลองกินได้เส้น โอ้ ดูดิดูดิ ดูเห็นควันปะ
เห็น
ตั้งนานแล้วเนี่ย ยังควันอยู่อ่ะ หรือว่าลุงใส่แก๊สไม่ใต้นี่วะ กินแรงไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวรถเลอะ
อ๋อห่วงรถเหรอ
ถือว่าผ่านครับร้านเนี่ย ผ่านไปแล้ว
อ้าวไม่ใช่ บะหมี่เป็นไงมั่งบะหมี่
ก็มีนุ่มเลยเนี่ย แต่แบบว่า ผมทิ้งไว้ประมาณ พักหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะ ซับน้ำไปแล้ว ผมจะพยายามกินให้มาก เดี๋ยวน้ำหนักจะไม่ทันเมีย
กินเยอะๆดีมาก
เริ่มแคบหมูเนี่ยนะครับ
อืม
แคบหมูอ่ะเหมือนลุงทำเองอ่ะ
อืม
แคบหมูหอม ร้านยืนซดโภชนา
ใช่
เพราะว่าลุงไม่มีโต๊ะให้ น้ำซุปเขาจะมีแบบว่า เหมือนเศษหมูอะครับ เหมือนแบบว่าเขาเคี่ยว
กระดูกหมูหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่มันเป็นแบบว่า
เป็นในส่วนเนื้อ
ส่วนเนื้อส่วน เอ็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันยุ่ยมากผมกินไปเมื่อกี้ใช่เลย
อืม อืม ในส่วนของน้ำซุปใช่ไหม
ใช่ครับ มันติดมา เกี๊ยวก็แบบว่า รสไม่เค็มมากอะ เข้ากับน้ำ เขาคิดมาแล้ว นี่ผมปรุงแค่ พริกอย่างเดียวพริกกับน้ำส้ม นิดหน่อย ถ้าผมกินเสียงดังอ่ะไม่ใช่ผมกินนะเอฟเฟกต์ผมใส่เอฟเฟกต์
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อใส่เอฟเฟกต์ด้วยตัวเองเหรอ
น้ำยังร้อนอยู่เลย
สุดมาก
เอาลองจับดู เอาไม่เชื่อลองจับดูครับผู้ชมน้ำยังร้อนอยู่เลย